สวัสดีครับผมร้านหรั่งท่อซิ่งครับวันนี้รีวิวท่อหน้าเพลาไททันครับผม นี่ครับ ท่อหน้าเพลาไททันสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูครับ โอเคครับผมแซดๆเลยครับ by หรั่งท่อซิ่งครับ จบหล่อๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องทาง Youtube ครับหรั่งท่อซิ่งครับ โอเคครับขอบคุณลูกค้าครับ